สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ จากวันนั้นเดียวหันเนาะนะครับ วันนี้ก็ จากหนึ่งเป็นร้อย จากร้อยก็ต่อไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่นะครับ นี่มั่นใจในสายเลือดระดับหนึ่งเลย นะครับ เจ้าแดงเวหานี่อันนี้สายปอปอถาเนาะ สายปอถา นี่สายเลือด เริ่มสวยนะ นี่ปอพันนะครับเจ้า พายุ อัปเดตให้ท่านได้ดูนะครับ เจ้าเนี่ยนะครับที่สวนลำไยนะ สอยอินเตอร์ฟาร์มเหมือนเดิม นี่นะครับก็ค่อยๆพัฒนาไปเนาะ อย่า คิดว่ามันเสียเวลาอย่างเลยนะครับการเลี้ยงไก่ มันเป็นความสุขด้วยเนาะแล้วก็มัน สบายใจด้วยนะครับเด้อๆไอ้นั่นนะ เคยมีคนชวนผมไปเอวต่างประเทศนะ <laughs> ผมไปเพราะผมเป็นห่วงไก่เนาะ <laughs> ผมได้แบบยึดติดอย่างไงแต่เขาก็สงสารมันเนาะมันมีใครดูแลเนี่ยเนาะหลายวันเนี่ยเนี่ยจะได้ได้เนาะ นะครับ เราก็ต้อง เราก็ต้องเอาใจใส่เนาะสิ่งที่เขา อันนี้ขึ้นมาเนาะก็แล้วแต่ความชอบแต่บางคนนะ บางคนก็นิยมชมชอบอีกอย่างเนาะแต่ผมก็ชอบก็ นี่ลูกเจ้าพายุหมดเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับผม